ขออีสานมาพ่อพ่อพ่อกันอีกแล้วครับมันนี่ก็ เอ้ย หมูแดงครับมาใหญ่ไข่หมูแดงครับแต่ว่ามาเบิ่งหมาลูกน้อยมันกิน นมแม่มันซะก่อนครับนี่ครับลูกเจ้าสวยเด้อพี่น้องนี่ อีเมษาครับผมเนี่ย ลูกหมาแรกเกิดครับเกิดได้ประมาณเดือนนึงนี่แหละครับมันกินนมตากตากครับนี่ครับแม่มันก็ใส่หุ่นให้ครับนี่ ใส่เห็ดใส่มาแล้วอู้หมูแดงมากครับ วันนี้ก็มาแย่ไข่หมูแดงครับยามมื้อแลงครับบรรยากาศเนี่ยครับกินนมแม่มันนะครับนี่ครับ เจ้าสวยครับ มาเมนูก่อนครับ โอ้ปตอนออกให้เบิ่งครับหมูแดงมันกัดครับนี่ครับ โอ้สุดๆเลยครับนี่ นี่ครับ หมูแดงอุ้ยอุ้ยกัดแข้งกัดขากัดเสื้อผ้าตุ้งแต่งตุ้งแต่งครับโอ้ยนี่ครับเงี้ยใส่กระมังอู้นี่ครับมันเป็นเมเป่งอยู่แล้วครับพี่น้องนี่ครับ เมเป่งหมูแดงครับโอ้มาแย่ไข่หมูแดงครับ นี่ครับออกจากต้นย่อนี่แหละครับ หน้าบ้านนี่แหละครับอู้หางมันในต้นย่อเลยพี่น้อง นี่ต้นย่อปลูกไว้หน้าบ้านนี่ครับ นี่ครับห้างหนึ่งครับ นี่ครับ เตรียมเสียวเลยเด้อพี่น้องคุณครับกำลังแตกห้างครับห้างหมูแดงครับหลายห้างอยู่ครับ นี่ครับเอามาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับเด็ดเลย ยาครับ โอ้ พอลงใส่กระมังครับโอ้ยสุดยอดครับโอ้ยเต็มแขนนึงครับกัดแขนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า นี่ อุ้ยกัดแขนครับอุ้ยกัดแขนกัดขาครับ มดแดงกัดแข้งกัดขานี่ครับ มันแย่ไข่มดแดงครับมันแย่หรอกครับผมวันนี้มาเอา มดแดงครับอู้นี่ครับกัดน้ำขาด้วยพี่น้องด้วยครับบ่อยากทายขาให้เบิ่งครับพี่น้อง อุ้ยกัดน้ำมือครับ นี่ครับ บักย่อนี่ครับหน่วยใหญ่หน่วยทอไข่เป็ดด้วยพี่น้องนี่ครับหมูแดงจะอยู่ตาม ต้นบักย่อครับอุ้ย นี่ครับหางมันหลายครับครับตามใบบักย่อนี่ครับ อู้ ตายแต่หมาหน่อยข่อยครับอู้นี่ครับอู้หมูแดงกัดลูกหมาหน่อยครับอู้ยหมูแดงครับ อู้กัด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 ลูกหมาครับลูกหมามันตามผมมาครับอุ้ย หมูแดงกัดลูกหมาจ้ะ อู้มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บพี่น้องค้านเลยครับอู้ นี่ครับไม่น่าเลยหรอกนี่ครับอู้กัดตามขานี่ครับ มาห้างหมูแดงครับมันกัดกัดลูกหมาครับอุ้ย เออลองทันว่าเจ็บอุ้ย กับกับกับอุ้ยนอนหมกเลยครับอุ้ยน่าสงสารครับนี่ครับหมุนเขาเลยครับมันยันครับนี่ครับ อุ้ยลูกหมานี่ครับหมุนเขาแล้วนี่ครับมันยันครับ อุ้ยหมูแดงมาแล้วครับพี่น้องโอ้ย นี่ครับ เขาจะเป็นเด็กทารกเลยนะครับนี่ ลูกเดียวครับอุ้ยหมูแดงกัดครับตามขาเขาครับนี่ครับ เขาจะย่านครับโอ้ เนี่ยพี่น้องอุ้ยกัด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 ทั้งหมากัดทั้งคนครับ เออ นี่ครับเอ้ยท่านว่าน้อยนี่ครับมดต่ำเต็มตัวเขาเจ้าเลยครับนี่เฮ้ย นี่ครับเอ้ย นี่ครับเอ้ย หมดหรือยัง นี่ครับ กับ อือนี่ครับ แตกเต็มเลยครับนี่ครับอยู่ในต้นยอเลยครับพี่น้องนี่ครับ ครับ อู้สุดยอดอลังการครับนี่ไข่มดแดงนี่ครับเว้ยนี่ครับ นี่ครับ มีอีกบ่ หางมันอยู่สูงบ่คันอยู่ต่ำเด็ดเอาได้เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ลูกยอลูกตัวๆครับมดแดงมันจะอยู่ตามใบยอนี่ครับใบยอใบใหญ่ๆนี่ครับใส่ห่อหมก ห่อหมกหยังก็ได้เด้อครับพี่น้องอุ้ย นี่ครับ ถ้ามันอยู่ต่ำๆก็สิ หาให้นี่ครับ ลูกยอนี่ครับลูกเท่าไข่ห่านลูกเท่าไข่เป็ดนี่ครับอุ้ยเต็มไปหมดเลยครับลูกยอนี่ครับมีแต่มดแดงนี่ครับกระเด็ดเอาไป เป็นอาหารเนาะครับเนาะ แค่นี้เลยครับครั้งหนึ่งครับนี่ครับ จะรู้จะเอาได้หรือเปล่าครับนี่ครับลองลองดูเนาะ ครับอุ๊บ เอื้อ เดี๋ยวครับ รังมดแดง นี่ครับอุ้ยไข่กระจุกกระจายเลยครับพี่น้องครับเอื้อ เอาลูกหมาครับลูกหมาตามมาครับอู้ มดแดงกัดทั้งลูกหมาลูกคนนี่ครับ เอื้อเต็มขาไปหมดเลยครับมีแต่มดแดงนี่ครับอู้เราไปทำลายรังมัน นี่ครับเขาไปเฮ็ดหางมันครับมันแตกออกมาสิครับมากัดคนแล้วกัดหมาลูกหมาครับ อือ ตื่นเต้นบาดเสียวเอ้ยนี่ครับเขาก็กัดขาหมาครับ เฮ้ยเจ้าเมษาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรครับโดนมดแดงกัดที่ในตามขามันก็เพื่อ มาแล้วมาแล้วครับนี่ เอาเมษา นี่ครับโอ้ยทั้งคนทั้งหมาต้องวิ่งครับ นะครับอือครับ มาชมกันต่อครับ เฮ้ย ครับ รังมันอยู่สูงก็ไปเอานะครับนี่ครับ ลากกระมังมาครับเอื้อนี่ครับ ต้องให้แม่มันออกก่อนครับนี่ครับโอ้ย มีแต่แม่ปิ้งแล้วก็แม่มันครับนี่ครับใส่น้ำหน่อยครับ เดี๋ยวครับ ต้นยอ ครับ นะครับ แต่แม่มันครับเต็มไปหมดแม่มดแดงครับ นี่ครับ เออนี่ครับ ลูกยอครับใครสนใจครับดกมากครับนี่ครับลูกเท่าไข่เป็ดนี่ครับนี่ครับเต็มไปหมดเลยครับนี่เกิดแบบ ปลูกไว้หน้าบ้านครับ ปลูกไว้หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกยอครับ นี่ครับ แม่มันแม่ยังกะนี่ครับ นี่แต่แม่เป่งครับผมเออ รังมดแดง หลังคาสูงนี่มีแต่รังมดแดงทั้งนั้นครับตามต้นยอ อืม ครับรังหนึ่งครับ อืม ครับ อืม รังนี้เป็นรังไม้ครับ ไม่มีไข่ครับมีแต่แม่เป้งอึ๊บ อึ๊บตามดินครับอืมครับ อืมกินดิบๆโชว์เลยครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ